ลูกหมาค่ะคุณแม่ ไม่มีเวลาเลี้ยงลูกหมาค่ะ ไปก่อนนะคะ มีงานแล้วค่ะ
เกดอะไรกันเนี่ย เฮ้ยลูกคนนี้ แย่จริงๆเลยกินอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะเอ้ยของดอง สกปรก
Honeymoon Package จะให้เกดไปประสานงานกับ Finale Studio เหรอคะ
ถูกต้อง
มีแต่คนสมหวังได้แต่งงาน โอ๊ย ทำไมชีวิตของเกดต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ทำไมโชคชะตาต้องกลั่นแกล้งขนาดนี้ด้วยอ้าย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกดเกดเกดคือถ้าเกดยังไม่พร้อมเนี่ยนะพี่ว่าเดี๋ยวพี่ให้ไอ้นุ้ยทำแทนดีกว่านะโอเคไป
เดี๋ยวก่อนค่ะบอส
ว่าอะไร
เกดพร้อมที่จะทำงานค่ะ
พร้อมจริงนะ นี่เกดพี่บอกตรงๆเลยนะว่า ทั้งบริษัทเนี่ยนะมีเกดคนเดียวที่รู้งานมากที่สุดจริงๆ แต่ถ้าเกดอยากจะได้แบบทำงานมีผู้ช่วยให้มันคล่องๆเงี้ย พี่แนะนำเลย เอาคนมาช่วยนายตู่เอาคล่องดีนายตู่มาช่วยดีไหม
บอสคะ
ฮะ
อย่าเอ่ยชื่อคนนี้ได้ไหมคะเกดไม่อยากจะได้ยินเลยค่ะเข้าใจไหมคะไม่อยากจะฟังไม่อยากจะได้ยินแล้ว
จ้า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 ไม่ไม่พูดเลยจะจะไม่พูดอีกเลย เดี๋ยวแต่ทำไมอ่ะในตู่ก็ไปทำอะไรให้เกดได้
บอสคะเกดบอกแล้วไงว่าเกดไม่อยากได้ยินชื่อคนนี้อีกแล้วไงคะไม่อยากได้ยินแล้วไม่อยากได้ยินแล้วเข้าใจไหมคะไม่อยากได้ยินแล้ว
เอาไปทำ จ้าจ้าจ้าเข้าใจแล้ว
หยุดพูดค่ะ
ดูท่าทางวันนี้พี่เจี๊ยบอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะ
แหมก็เรื่องร้ายๆเนี่ยจะหมดไปจากบ้านแล้วสิจ๋า
งั้นแอนก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพี่เจี๊ยบ
จ้ะตอนนี้นะน้องเกดเนี่ยก็กลับเข้าไปทำงานแล้วต่อไปที่บ้านน่าจะมีแต่เรื่องดีๆ
เอ้งั้นวันนี้แอนก็ขอพูดเรื่องดีๆสักหนึ่งเรื่องได้ไหมคะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
ก็พี่เจี๊ยบไปยังไม่ได้จ่ายค่าทำผมของแอนตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะที่เซ็นเอาไว้อะ
พี่ว่าอย่าเพิ่งมาทวงตอนนี้เลยดีไหมคะเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันกำลังดีๆอยู่เลยนะคะ
อ้าวก็ตอนนั้นแอนทวงพี่เจี๊ยบก็บอกว่าสถานการณ์กำลังตึงเครียดให้แอนน่ะมาทวงช่วงตอนสถานการณ์ดีๆนี่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งจะดีนะคะทำไมคุณน้องไม่รอให้มันดีนานๆก่อนแล้วค่อยทวงล่ะคะ
แล้วอีกนานแค่ไหนอะคะพี่เจี๊ยบ
ไม่รู้เฮ้ยลมเสียไม่ส่งไม่สามแล้วเนี่ย
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอะไรกันน่ะใครติดหนี้ใครกันแน่อะโถ่ย
หมดละ
อ๋อ
ได้ยินนะได้ยินนะ
เปล่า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 เลยค่ะพี่เจี๊ยบเปล่าบ่นค่ะ
ระวังนี่จะเป็นศูนย์
เปล่าค่ะพี่เจี๊ยบเปล่าเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่จ่ายอีกแล้วโหใครติดหนี้ใครกันแน่ก็ไม่รู้เนี่ย
เป็นยังไงคะหนูหายปวดหัวหรือยังลูกหืม
ก็หายแล้วค่ะ ทำไมคุณพ่อไม่มาล่ะคะ
คุณพ่อเขาก็ ต้องไปทำงานสิจ๊ะ นะ
คุณสกุลเกตคะ รับไปนัดด้วยค่ะ
สกุลเกต
หมอเขานัดวันไหน
ตินารีเวช
อย่าลืมทานยาตามหมอสั่งนะคะ
ขอบคุณ
สุขภาพจะได้แข็งแรง
ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ธงไปไหนนะ
น้องโอเดี๋ยว ลูกรอแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปคุยกับคุณหมอแป๊บหนึ่งนะคะ นะ
ไหนบอกว่าไม่คิดถึงไง
มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ ตกใจหมดเลย
หืม โดนจับได้ทำเป็นฟอร์มอีกพี่ธง
หมอว่าไงบ้างล่ะ หลานของพี่เป็นไงบ้าง ผู้ชายหรือผู้หญิง
เพิ่งไม่กี่อาทิตย์เองพี่ธง ถึงแม้เขาจะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เกดก็จะดูแลเขาอย่างดีค่ะ
ต้องให้ได้อย่างนี้สิน้องพี่
นางสกุลเกตมันท้องเหรอเนี่ย ถาปนะ นอกใจฉันยังไม่พอ ปล่อยให้นางสกุลเกตมันท้องอีกเหรอ ทำกับลูกกับเมียได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ลูกโอ หนูจะต้องเป็นลูกคนเดียวนะลูก หนูจะต้องไม่มีน้องที่ไหน ไม่ว่าพ่อของหนูเนี่ยจะไข่ไว้ที่ไหนก็ตาม แม่จะจัดการให้หมด หนูจะต้องเป็นลูกคนเดียวนะ เข้าใจไหมลูก